สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นสัตว์กันนะครับ มีหลายตัวเลย มีตัวอะไรบ้างครับโอ้โหมาดูเลยครับทีละตัวเลย ตัวแรกก็เป็นอะไร fish ปลา fish นะอันนี้คือ fish นี่ fish ต่อไปก็เป็น pig หมู Pig ต่อไปก็เป็น elephant green elephant ช้างสีเขียว elephant Blue สีฟ้า dog อุ้ย ไป Dinosaur Orange dinosaur Buffalo โอเค Cow Horse Elephant Dinosaur โอเคเท่านี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย